สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการ แปดเก้า รีวิวครับ ผม จี เอ็ม Moss ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง Big Two นะครับผม เอาละครับ ถึงจะชื่อว่าเกม Big Two นะครับ แปลว่า สอง ใหญ่สุด แต่จริงๆแล้วมีเทคนิคในการชนะอยู่ครับ เมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งลงไพ่ชุด Four Card Straight Flush Royal Straight Flush มา ไพ่สองจะเปลี่ยนค่าเป็นไพ่ที่ต่ำที่สุดครับ ต่ำกว่า สาม อีกนะครับ และหลังจากที่ไพ่สองต่ำสุดแล้วนะครับ ผู้เล่นจะสามารถลงไพ่ชุด Four Card Straight Flush หรือ Royal Straight Flush และผู้เล่นก็จะชนะทันที ถึงแม้ว่าไพ่ยังไม่หมดในมือก็ตามครับ มีคนถามมาเยอะนะครับ ว่าทำไมไม่สามารถลงไพ่ได้ใน Big Two และมีข้อความขึ้นว่า ผู้เล่นท่านอื่นเหลือไพ่ใบสุดท้ายแล้ว ควรลงไพ่ที่สูงที่สุด เพื่อเพิ่มโอกาสชนะนะครับ อันนี้เพื่อว่าระบบจะทำให้เราลงไพ่ที่สูงที่สุดในมือเรานะครับ และผู้เล่นก็จะไม่สามารถลงไพ่ที่ต่ำให้อีกฝ่ายชนะได้ครับผม ขอเพิ่มเติมหน่อยนะครับ เรื่องอัตราการได้เสียของ Big Two นะครับ ผู้เล่นจะได้เสียตามห้องของห้องเดิมพันนะครับ คูณกับจำนวนไพ่ที่ถืออยู่ แต่ถ้าแพ้แล้วเนี่ยยังมีไพ่สองอยู่ในมือ จะเสียโกใบละสิบเท่าของห้องเดิมพันครับผม วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube เล่น แปดเก้า นะครับ และแจ้งปัญหามาได้ที่แฟนเพจเล่น แปดเก้า ครับผม จี เอ็ม Moss รอตอบอยู่นะครับ บ๊ายบาย